สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอน solver Excel แบบง่ายๆนะคะ solver Excel คืออะไร solver Excel นี้คือเครื่องมือที่ช่วยในการคำนวณประเภท Linear Programming นะคะ หรือโปรแกรมเชิงเส้น โดยจะช่วยให้หาคำตอบที่เหมาะสมที่สุดนะคะ จากข้อจำกัดหรือเงื่อนไขที่มีอยู่ วิธีการเรียกใช้ solver นะคะ solver เป็นตัวที่อยู่ใน Add-in ตัวหนึ่งนะคะ เราต้องเข้าไปที่ Objection นะคะ แล้วก็ไปที่ Add-in แล้วเราก็จะมีกด solver แล้วก็กด go นะคะ เราจะเห็นว่าเจอหน้าต่าง Add-in แล้วกดติ๊กเลือกที่ solver Add-in นะคะ แล้วก็กดโอเค แต่ว่าของดิฉันมีอยู่แล้ว จากนั้น solver Add-in ของเรานะคะ มันจะขึ้นอยู่ที่หน้าต่าง Data นะคะ แล้วก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ solver ต่อไปนะคะ เราจะมาอธิบายโจทย์ของเรา จากโจทย์นะคะ เรามีโรงงานแห่งหนึ่ง ผลิตสินค้ามา 3 ประเภทนะคะ ประเภทที่ 1 คือรองเท้านะคะ ผลิตมา 8 คู่ แล้วก็ใช้แรงงาน 16 ชั่วโมงต่อคู่นะคะ นี่ 16 ชั่วโมงต่อคู่ แล้วก็พื้นที่โกดังนะคะ 15 นะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีเงินลงทุน 1,000 นะคะ ที่เราจะมาใช้อยู่ตรงนี้ แล้วเราจะได้กำไรทั้งหมด 2,000 บาท ในคอลัมน์ B เลยนะคะ ส่วนประเภทที่ 2 นะคะ กระเป๋า เราจะผลิตมา 14 ชิ้น แล้วก็ใช้แรงงานทั้งหมด 8 คู่ พื้นที่โรงงานเป็น 16 นะคะ แล้วก็เราจะมีเงินลงทุนเนี่ย หรือต้นทุน 800 บาท กำไรของเราก็จะได้ 800 บาท ประเภทที่ 3 นะคะ แว่นตาของเราผลิตมา 20 ชิ้นนะคะ นี่ แล้วก็ใช้แรงงาน 5 ชั่วโมง ใช้พื้นที่โกดังทั้งหมด 10 นะคะ แล้วก็ใช้ต้นทุน 300 กำไรของเราจะอยู่ที่ 500 บาท อยากทราบว่าต้องผลิตสินค้าแต่ละประเภทเท่าไหร่ถึงได้กำไรสูงสุด โจทย์ของเราหากำไรสูงสุดนะคะ นี่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้ซัมกันนะคะ ว่าหากำไรรวมทั้งหมดเนี่ยเราจะได้เท่าไหร่ โดยมีเงื่อนไขทรัพยากรที่มีอยู่จำกัดนะคะ แรงงานของเราจะแบบว่า แรงงานของเราจะมีทั้งหมด 730 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็พื้นที่โกดังเราจะมี 2,200 เงินทุนของเรานะคะ จะมีทั้งหมด 70,500 นะคะ จากนั้นเราจะเริ่มต้นด้วยการ sum นะคะ เปลี่ยนภาษาก่อน sum sum ในที่เราใช้ sum product เลยนะคะ เราจะได้คิดเป็นคอลัมน์ได้เลย เราจะใช้จำนวนที่เราผลิตนะคะ คูณกับกำไรทั้งหมด เราจะได้กำไรรวมเนาะ กำไรรวมในตอนแรกของเราจะมีอยู่ที่ 30,800 บาท แล้วก็ทรัพยากรที่เราใช้ไปเราก็ใช้ sum เหมือนกันนะคะ ใช้ sum product เรากดผิด เราจะใช้จำนวนที่เราจะผลิตคูณด้วยแรงงาน กด enter นะคะบรรทัดนี้ก็เหมือนกันเราจะใช้ sum product ใช้อันนี้ คูณกับพื้นที่โรงงานจะได้มาเราจะหาต้นทุนการผลิตรวมทั้งหมดนะคะ แล้วก็เลยเอามาคูณกัน จากที่เห็นนะคะ รองเท้าเราผลิตแค่ 8 คู่ กระเป๋า 14 ชิ้นนะคะ รองเท้า 20 ชิ้น เราจะได้กำไรรวมแค่ 30,800 นะคะ และพื้นที่ทรัพยากรที่เราใช้ไปนะคะ แรงงานเราจะถูกใช้ไปแค่ 340 ชั่วโมง พื้นที่เราจะใช้แค่ 514 เอง 44 เงินลงทุนเราก็ลงทุนไปแค่ 25,500 เอ้ย 25,200 นะคะ แต่ว่าอีทรัพยากรของเราที่มีทั้งหมดนะคะ มันยังแบบเหลือเงินพอเนาะที่แบบเราจะผลิตให้ได้กำไรรวมที่มากที่สุดกว่าเดิม เราอยากรู้ว่าเราจะผลิตเท่าไหร่ที่ได้ไม่เกินเงินทุน ไม่เกินชั่วโมง และพื้นที่เราก็ไม่เกิน เราก็เลยใช้ solver หานะคะกดที่ solver ตอนนี้จะเป็นขั้นตอน solver แล้วนะคะ อันนี้ก็ set object นะคะ เราอยากได้อันนี้ นี่แล้วก็เราจะหากำไรรวมสูงสุดนะคะ แล้วก็เป็นที่ max เราจะเปลี่ยน change นะคะ เปลี่ยนที่ตรงนี้เพราะว่าเราอยากรู้ว่าเราจะผลิตแต่ละประเภทเนี่ยเท่าไหร่ให้ได้กำไรสูงสุด แล้วตอนนี้เรามาดูที่เงื่อนไขของเราอันแรกเลยนะคะ เราจะกด add เข้าไป เงื่อนไขของเราอันแรก อีทรัพยากรที่เราใช้ไปเนี่ย มันต้องน้อยกว่าทรัพยากรที่มันมีทั้งหมด Add อันแรกแล้วนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจำนวนที่เราจะผลิตอ่ะมันต้องเป็น integer เพราะว่ามันต้องเป็นจำนวนเต็มเนาะมันจะเป็นจุดที่ทศนิยมไม่ได้แบบ เราจะแบบ ผลิตกระเป๋าครึ่งใบเงี้ยไม่ได้ แล้วก็ add ไป ส่วนในจากโจทย์นะคะว่า อยากทราบว่าเราต้องผลิตแต่ละประเภทแต่ละประเภทเนี่ย ผลิตเท่าไหร่ ไอ้ตรงเนี้ยเราก็เลยต้อง มากกว่าหรือเท่ากับ1นะคะ เพราะว่าอย่างน้อยเราต้องผลิต แล้วก็เราจะมีอยู่แค่นี้นะคะ กดโอเคไป เราจะได้3เงื่อนไขนี้ และอันนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น อันนี้นะคะ เป็นแบบง่ายเนาะ แล้วก็กด solver ก็กดที่ answer กดโอเคค่ะ จากที่เห็นนะคะ อีตรงเนี้ยเราจะเปลี่ยนแล้วเนาะ เรามาดูกันว่ามันเปลี่ยนยังไงบ้าง ตอนแรกมันจะเปลี่ยนเนี่ย จากเดิมนะคะ เราจะได้กำไรอยู่ที่เท่านี้ แล้วมันก็จะเปลี่ยนไปกำไรอยู่เท่านี้นะคะ จากเดิมเราผลิตรองเท้า8คู่ เราเปลี่ยนให้มันเหลือแค่คู่เดียว จากเดิมที่กระเป๋าเราผลิต14ชิ้นนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นผลิต83ชิ้น แว่นตาเราจากเดิมเปลี่ยน จากเดิมเราผลิต20ชิ้นเนาะ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็น10ชิ้น เนี่ย จากตารางนี้เราจะเห็นได้ว่า กระเป๋าเนี่ยมันจะสร้างกำไรให้เราได้มากที่สุดเลยนะคะ ดูจากการเปลี่ยนเนาะแบบกระโดดไปไกลเลยจาก14เป็น83นะคะ นี่ เราจะได้คำตอบนะคะ คำตอบ กำไร รวม สูงสุด ของเราจะ ได้ 72,600 บาท นะคะ ถ้าโจทย์ถามอีกว่าเราควรผลิตอะไร มากที่สุดนะคะ จากที่เห็น ผลิต กระเป๋า จะได้กำไร มาก ที่สุด เขียนผิด กำไรนะคะ แล้วก็ จากที่เห็นนะคะ แรงงานเราเนี่ยใช้คุ้มมาก คุ้มค่า อันนี้จริงๆเราเหลือพื้นที่ของโกดัง ได้อีกนะคะ ส่วนเงินลงทุนเราก็เหลือ 100อ้าว เหลือ100 เหลือพื้นที่ โกดัง นี่แหละค่ะ solver เราจะหา ว่าอะไรที่เป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับเรา มันอาจจะผลิตได้มากกว่านี้ก็ได้ ถ้า แบบเราปรับเปลี่ยนไปเอง แต่ว่า solver เราเลือกให้ว่าผลิตอันนี้เท่านี้ ผลิตอันนี้เท่านี้ เราจะได้กำไรรวมเท่านี้ โดยใช้ทรัพยากรที่มีอย่างคุ้มค่า และไม่เกินทรัพยากรที่เรา มีทั้งหมดนะคะ แค่นี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ